มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
โอเคครับสวยงามครับ โพสหน่อยครับโพสหน่อย
นี่นี่ซูมเข้ามาซูมเข้ามา
สวย โอ้
เพชร
สวยงามครับผมสวยงามมากจริงๆลดลดหน่อยครับลดลดหน่อยฮะ
รถอะไรเหรอ
ตรงคางครับมันยืดยาวเกินไปครับผม
อ่ะ
หยอกครับหยอกหยอกครับผม
นี่เดี๋ยวไปจ่ายตังค์เลยนะฉันจะไปเสริมไม้แบบว่าโหเฮงมันดีอ่ะ
เพื่อหมูเฮงเรา
ใช่
สวยครับผม โพสหน่อยครับโอเค
ถ่ายให้สวยนะ
สวยอยู่แล้วครับผม
ถ้าถ่ายไม่สวยฉันไม่จ่ายตังค์เลยนะ
โอเคสวยมากครับ โอ้เท่าแก่มาพอดีเลยครับเท่าแก่เนี้ยเชิญถ่ายรูปคู่เลยไหมครับ
ได้กับหัวขาถ่ายค่ะได้
จ้ะเมียจ๋า อะไรอ่ะ
บ้าเหรอนี่ไม่ใช่เท่าแก่
ก็คงจะเป็นพ่อ
สิ
อ๋อ
นี่เป็นลูกจ้างฉัน
ตาดีนะเนี่ย
อ๋อลูกจ้างโอ้โหแต่งตัวซะดูดีเลยหรูหราเลยนะครับเนี่ย
อืมก็จะบอกไง แต่งตัวดีเกินไป
อ้าวดีเกินไปไงก็คุณแมนสีบอกว่าให้แต่งตัวดีๆอย่างเงี้ยยังไม่ดีเหรอ
มันดีเกินไปจ้ะ
อ่าเป็นไงสบายดีไหมเธอ
ดีเกิน
อุ๊ย
เดี๋ยวเจอโอ้ยสวัสดีครับ
เออสวัสดีเออเออเจริญเจริญนะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับที่มาอุดหนุนเว้ย
เออ แว่ทำไมล่ะ
เอาลุงเด๋อ
เออ
แต่งตัวซะหล่อเลยผมก็นึกว่าลูกค้า วี ไอ พี
ก็คุณแมนสีเขาบอกว่าวันนี้จะฉลองเนี่ยเอาไวๆเนี่ยทำยอดทะลุเป้าผมก็เลยแต่งตัวมาเงี้ยไม่ดีเหรอ
อืม
นี่ลุงมันดีเกินไปค่ะ
เอาดีเกินไปดูสิแต่งมาแล้วก็ดีเกินไป
ดูแลเลยเอาถ่ายรูป
ตกลงจะถ่ายรูปหรือว่าจะมาเถียงครับเนี่ย
โอ้ยใจเย็นนะใจเย็น
ใจร้อนซะด้วย
ไปไปไปเดินเดินดิโอเค
โอเคครับโพสนะครับช่วย
อ่ะ
ได้ได้
โพสท่าหน่อยนะครับผม โอเคถ่ายครับโพสนะครับ แต่ผมว่ามันดูธรรมดาไปเลยช่วยมีท่าที่แบบเฮฮา acting สวยๆด้วยครับ
อ๋อมีความสุขที่ร้าน
อ๋อ
ใช่ครับผม
ทะลุเป้าอ๋อ
ได้
เอาหลายๆแบบหน่อยเนาะ
เออ เอ
ได้ครับ ยังครับยังยังครับ
๊
โอเคครับพร้อมนะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วผมไม่พร้อม
อ่ะ
ผมหยอกเล่น
ตลกนะเนี่ยตากล้องเนี่ย
ตากล้องอารมณ์ดี
ผมหยอกเล่นครับเอาพร้อมนะครับ
อ่า
หนึ่งสองสามเริ่ม
มึงมึงมึงกดชัตเตอร์ป่ะนะ
กดกดแล้วครับ
รู้สึก เยอะเยอะฮะ
อ๋อหมายถึงภาพเยอะเกินไป
ท่าคุณน่ะเยอะไปแล้วครับ
เออ
ผมเปลี่ยนท่าเขาไม่ทันแหละฮะ
ใช่
ผมว่ามันไม่เยอะนะครับ
เออได้ยังไงฮะน่ะ
ผมได้แล้วครับผมเสร็จ
เสร็จไหม
สวยไหม
พอดีนะครับ
อ่าอ่า
โอเค
ผมมีเช็ดชู่ไหมฮะ
เอาไปทำอะไรครับ
พอดีเหงื่อเต็มตัวเลยครับผม
อ๋อไปซับเงินคุณไปเช็ดที่อื่นนะครับ
อ๋อเออนึกว่าถ่าย
พอดีรูปเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวผมขออัปโหลดเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้นะครับ
อ่า
อ่าดีมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ดีมาก
นี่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 
ครับผม
ก่อนก่อนแบบออกไปอ่ะ
อ๋อ ผมขออนุญาตนะครับผมก่อนออกไปผมขอถอดแมสนิดนึง
ทำไมฮะ
เพื่อให้ทางบ้านผมได้รู้ว่าผมออกทีวี
อ๋อ
อืมเอาถอดเลยถอดเลย
โอ้โห
อ่าอ่ะรีบใส่
เออ
โอ้
รีบใส่
นึกว่าใครแอบตัวมาทำไม
ใครอ่ะ
นี่ไงเจ้าของรายการหืมอร่อย
เออ
ไม่ใช่ผมเองฮะ
คนละคน
ไปไปอัพรูปแล้วครับผม
คนละคน
อ่าไปเลยเดี๋ยวเอารูปมาให้ฉันด้วย
เออ
ครับผม
เอออร่อย
เชิญเชิญเชิญ
นี่ไปเปลี่ยนชุดเลยนะ หัวฉันหมองหมดเลยเนี่ย
แต่งออกมาแล้ว โอ้โหหาชุดกว่าจะได้
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้จะรับไวๆรสไหนดีคะ
อ่ารถอะไรช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อก็มีสองรสนะคะก็จะเป็นไวไวรสหมูสับน้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวมากเลยค่ะ
อืม
อืมเหรอครับ
แล้วก็มีอีกรสหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อืม
มีอีกรสหนึ่งค่ะ
มีอีกหนึ่งรสนะฮะที่จะแนะนำเลยนะครับ
ครับผม
ไวไวรสหมูสับต้มยำครับ
อืม
เปรี้ยวปรี๊ดอร่อยเป๊ะหอมกลิ่นมะนาวมากครับ
โอ้ถ้างั้นผมขอทั้งสองรสเลยนะครับเพราะว่าไวๆอร่อยเข้มข้นจนต้องเบิ้ลทุกที
ลูกค้าประจำ
แสดงว่า คุณเป็นลูกค้าประจำของไวๆของเราเลย
เอาถูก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  ถูกต้องแล้วคร
โอั้ย
บ
แหมน้ำลายกระเซ็นเลยเอ๊ะหน้าคุณคุณเอ๊ะคุณหรือเปล่าฮะที่ชอบไปต่างจังหวัดแล้วก็ถ่ายรูปกับวัดกับโบสถ์สวยๆฮะ
อุ้ย
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับนั้นฝาแฝดครับผม
อ๋อเหรอ
เหรอ
ไปต่างจังหวัดชอบถ่าย
ทำไม
เนี่ย
รูปกับวัดตลอดเลย
ทำไมเขาถ่ายกับวัดล่ะคะ
ถ่ายก็ดูดีมีคุณธรรมอะไรอย่างนี้ไง
แต่ตัวจริงเขาอ่ะ
ก็ก็ไหว้พระอยู่ละมั้งผมว่าเอาถ้าอย่างนี้แล้วแหมรู้สึกดีมาก
ผมเข้าวัดทุกวันพระครับ
ไปทำบุญเหรอครับ
ไปดูว่าชีองค์ไหนจะสึกครับ
อ่ะ
โอ้คุณพูดจริงไหมเนี่ยคุณตลกนะเนี่ย
ตลกครับผมผมตลก
คุณติดตลกนะเนี่ย
ผมก็มีอารมณ์ขันนิดนึงครับ
โอเคฮะไอ้ลูกค้า วี ไอ พี อย่างนี้เดี๋ยวอยากได้รถไหนก็เอาไปทั้งสองรถเลยดีกว่าครับแนะนำ
ใช่ครับเอ๊ะแล้ววันนี้มีงานอะไรกันครับเนี่ย
โอ้ย
อ๋อแม่
งาน
วันนี้
อยากจะบอกเลยนะฮะวันนี้เราฉลองยอดขายนะครับเรา
ฉลอง
เหรอ
เปิดร้านมาก็ครึ่งปีแล้ว
ครึ่งปี
เหรอ
ยอดขายทะลุขายดีมากเลยครับก็เลยจัดงานโชว์แล้วก็งานแสดงนิดนึงให้คืนกำไรให้กับลูกค้าครับ
เหรอ เหรออ๋อ
ใช่ค่ะ
คนนั้นคงจะเป็นท่านประธานใช่ไหมครับ
เออท่านประธานไม่ใช่ค่ะคนนี้คือลูกจ้างค่ะ
จ้าง โอ้ลูกจ้างแต่งตัวดีกว่าเจ้าของนี่นะครับ
ไปเปลี่ยนชุดไป
แหมแต่นายก็มีสูตรเหมือนกัน
มันคนละอย่างกันผมไม่มีหูกระต่ายเนี่ย
ว่าโถเอาหูก็ตายถูก
แล้วมายืนให้เขาอำอยู่เนี่ยว่าเจ้านายแต่งตัวใช้ไม่ได้
อืม
เออแล้วงานแล้วมีมีอะไรมาโชว์มีอะไรมั้งครับผม
คุณก็แต่งตัวเข้ากันดีนะฮะผมก็ชอบนะกางเกงยีนสูทสีม่วงอะไรเนี่ย
ครับผม ก็ ผมเคยเดินสายลูกทุ่งครับผม
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอ้ดีเลย
เอ้ย วันนี้
วันนี้เรามีเรามีโชว์ลูกทุ่งค่ะ
แมนซีเออบอกเขาสิ
อ๋อเหรอโอ้โหเหรอ
ใช่ค่ะ อย่างนั้น
นึกถึงอดีตเก่าๆพอดีเลยครับ
นักร้องลูกทุ่งนี่คุณชอบใครบ้างมักเออบ้างไหมครับเอ่ยชื่อมาเลยฮะ
อเพลินอพจน์อพจน์ป่องนังทองสังทองก้องกาดกำแหงกำแพงเมืองใจสดทรงสดใสพระเจ้าลงพระเจริญยาตีตีชนสาสายชนผ่องศรีวรนุชจุปิ่นแผ่ทองโอ้ย
โอ้โหได้เยอะซะด้วย
ชอบผมชอบครับผมชอบรุ่นเก่าๆครับ
ผมว่าผมว่า ผมว่าให้เขาไปนั่งนึกอีกเลยครับผมชอบชื่อเยอะๆเออ
ไม่บางทีนักร้องเก่าเขาอาจจะนึกไม่ทันแต่ที่พูดมานี่ก็โอ้โหเยอะเลยนะเดี๋ยววันนี้ได้ดูเต็มอิ่มเลยครับ
เยอะครับผม ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาไวๆทั้งสองลังเลยนะครับรสหมูสับหนึ่งลังแล้วก็รสหมูสับต้มยำอีกหนึ่งลังครับผม
เออ
ได้ค่ะ
จัดให้กันเลยฮะคุณลูกค้าเชิญทางนี้เลยครับ
เชิญค่ะเชิญนั่งนี้เลยค่ะ
ขอโทษครับขอโทษนะครับขอโทษจริง
เอา
อ้าวใครมาอีกแล้ว
ขอโทษจริงครับที่มาสายครับ
คุณใครเนี่ย
อ๋อผมที่เป็นโฆษกประกาศเป็นผู้จัดการวงของสียิ้มคอมโบ
บุญทอง
คุณบุญทองครับ
โอ้โห
เอาแล้วทำไมมาช้าป่ะเนี้ย
ขอโทษทีที่มาสายครับเพราะเอิญว่าไอ้คนที่รับงานแล้วมาปิดกระดาษไว้ว่ามางานที่หลานหลวงแม้นศรี
อ๋
อ่า
ผมก็ขึ้นทางด่วนมาลงที่ยมโลก
อ
อ่ายมราช
เอ้ยยมราชลงยมราชปุ๊บแล้วผมก็วิ่งเส้นหลานหลวงแล้วก็เลี้ยวเข้าป่าปาแม้นศรีโอ้โหเข้าไปไม่มีงานเลยครับมีแต่คนมาจ่ายค่าน้ำ
นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าหลานหลวงอะชื่อผมส่วนแมนสีอะชื่อเมีย
นี่แล้วคุณจะบ้าหรือเปล่าเอาชื่อถนนมาตั้งเป็นชื่อตัวเอง
อ้าว
หลานหลวงแม้นศรีนี่ถ้าเกิดมีลูกออกมาไม่ตั้งอังลีดูนังเหรอ
มา นี่ผมเป็นเจ้านายผมเป็นเจ้าของงานผมจ้างคุณมาแต่ไม่ได้ให้คุณมายืนเถียงผม
อยากแต่งฝรั่ง
อ๋อ
คุณไปผิดไปพลาดเองทำไง
ขอโทษครับผม
ยกเลิกดีไหมเนี่ย
อ๋ออย่าอย่าอย่าผมขอโทษครับผมกราบเลยครับผมกราบเลยครับผมกราบ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พอพอค่ะ
ต้องถึงขนาดนั้น
มันกลับพร้อมเอาเรื่องนี่
ขอโทษจริงๆครับเอางี้ว่าครับเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเรียกทีมงานผมออกมาเลยครับ
มากันหรือยัง
เริ่มเลย
ไม่ต้องห่วงครับไม่ใช่ว่าผมมาคนเดียว
อ่า
ผมประกาศปุ๊บนี่มาปั๊บ
เฮ้ย
อืม
คุณอย่าทำเป็นเล่นไปนะผมเป็นคนจริงๆจังๆนะฮะ
ทีมงานผมไวมาก
สามารถทำได้ทันที
ทันทีครับ
ประกาศปุ๊บ
มาปั๊บ
ประกาศปั๊บ
มาปุ๊บ
ประกาศปั๊บปั๊บปุ๊บ
มาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
อ่าประกาศปั๊บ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 ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้โห ยาวไป
อ่า
คุณทำได้จริงนะ
ทำสบายได้เลยครับไม่ต้องห่วง
ชื่อวงอะไรของคุณเนี่ย
อาสียิ้มคอมโบ
โอ้โห
โอ้สี
พร้อมกับทีมงานแดนเซอร์ไฟแลบ
สียิ้ม
โอ้โห
ขนาดนั้น
ครับผมเต้นไฟแลบ
มาเต็มวง
ลองตะแลบแป๊บอะไรดีนะ
อ่า
ทัดเท้าไฟ
ถ้า
เจอนี่ทีมงานแดนเซอร์ผมนี่ไฟแลบ
ขอดูเลย
ไปนั้นไปเล่นมาที่ห้างอะไรนะห้างห้างอะไรนะห้างเทียกุนเทียนอะไร ยมราชยมราชใช่ไหมฮะรู้จักไหมฮะ
ยอมรับ
ครับไม่มีแล้ว
นั่นนะ ไม่มีแล้วนั่นแหละที่ไม่มีเพราะว่าทีมงานผมไปเต้นไฟแลบไหม้ทั้งทั้งห้างเลย
อ่า อันนี้ที่นี่ไม่เอานะ
เออ
ไม่ต้องเอาไฟแลบไฟไหม้ขนาดนั้น
ขนาดนั้นเลยนะครับ
คุณช่วยประกาศ
เดี๋ยวผมประกาศให้คุณนั่งดูเลยทีมงานนี้ไม่ต้องห่วงไม่มีไม่มีทำให้คุณผิดหวัง
ได้นะเธอนะ ได้
<coughs> สวัสดีครับท่านผู้เกียรติ <coughs> ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสาม
เออ
<coughs> ถ้าเกิดผมทำอย่างนี้อุ้ยคุณจะขำไหม
แล้วคุณทำเพื่ออะไรล่ะ
ผมกล่าวว่าถ้าเกิดผมทำอย่างนี้ปุ๊บคุณจะขำไหม
เออ
ขำหรือเปล่าผมคงตกใจอะดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมลองถามดู
แต่เมียผมไม่แน่เมียผมอาจจะฮา
กลัว กลัวเกิดอุบัติเหตุ
เออ
ผมลองถามดูครับ
ครับคุณคุณถ้าจะโขกถอยมาหน่อยนะฮะเมียผมมองไม่เห็น
ฮัลโหลหนึ่งสองสามเออคุณรู้ไหมอะไรอยู่หน้าฮัลโหล
อะไรอยู่หน้าฮัลโหลเอ่อสวัสดี
ไม่ใช่ครับ
อะไรฮะ
<coughs> ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม แอมแอมอยู่หน้าฮัลโหล
อ๋อแอมอยู่หน้าฮัลโหล
ครับผม
ตลกอะ
<coughs> ท่านผู้เกียรติครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ผมอยากจะเชิญชวนท่านผู้เกียรติมาสนุกสนาน
เป็นไร
เออขอโทษครับคุณหลานหลวงครับ
ทำไมครับ
เออช่วยเออเปิดแอคโคหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อมันเป็น
เพราะว่าถ้าเกิดผมพูดไปไม่มีแอคโคคือมันไม่ได้ feel ครับ
ได้ครับได้ได้
โฆษกครับแบบแสนรักเมืองโคราชอะนะขอ
ได้ฮะ
เดี๋ยว
ลุงลุงลุง
แอคโค
ลุง
ฮะ
แอคโคเปิดสิ
เอ้าไม่มี
เอาไม่มีอะไรฉันบอกว่าให้ลุงอะไปซื้อเครื่องแอคโคนี่มาไม่ใช่เหรอ
ไปซื้อเครื่องไอโค
อืม
นี่แล้วไปไหนมาเนี่ย
เอาไปหาซื้อเสื้อสูทมา
โอ้ยดูสิ
เอาตังค์ไปซื้อเสื้อสูทบอกให้ไปเช่าไอ้เครื่องเสียงมาก็ไม่เช่า
เอาก็เขาบอกงานใจหรอ
และโคไม่มีแล้วเขาจะร้องเพลงกันยังไงอะ
เอาไม่รู้ก็มันไม่มีอะทำไงอะ
ใช่ครับ ช่วยเปิดให้หน่อย
ทำไอโคยังไงอะ
โอ้ย
ถ้าเกิดครับมันมันไม่มีแอคโคใครเอองั้นคุณช่วยทำแอคโคให้ผมหน่อยได้ไหมครับคุณหลานหลวง
เออ
ให้ผมทำไอโค
ครับผม
ผมผมไม่ก็ไม่ถนัดเลยเออ เออคุณลูกค้าครับ ขออนุญาตช่วยทำเอโค ให้กับวงดนตรีให้หน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะ ผมแขกระดับ วี ไอ พี จะมาให้ทำไอ้โคไร้สาระพวกนี้เหรอ
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันแล้วก็ร่วมสนุกกันไปด้วยได้ไหมครับ
โอ้ยไม่ไม่เดี๋ยวเสียมูดหมดผมไม่เอา
โอ้โห
เดี๋ยวมูดด้วย
ถ้าคุณลูกค้าทำนะฮะผมยินดีที่จะมอบไวๆสองรสให้กินฟรีๆสองลังเลยครับ
จริงๆนะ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 
เฮ้ย
สองลังให้ฟรีๆเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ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 
ยังยังยังให้ผมพูดก่อนผมพูดแล้วคุณค่อยเป็นเอ็กโคนะไอ้สวัสดีครับผมพูดเอง
อย่าห้าว
ครับผม
คุณเป็นเอ็กโคนะขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ครับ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 
สวัสดีครับ
ครับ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 
สวัสดีจ้า
ครับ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  เมื่อกี้ยังครับอยู่เลยอ่ะจ้าทำไมอ่ะ
ก็คือสวัสดีครับคือผมสวัสดีผู้ชาย
หลอกไอ้โค้มา
ไม่ได้หลอกสวัสดีจ้าคือสวัสดีผู้หญิง
อ๋อผู้หญิง
อ๋อโอเคเอาใหม่
สวัสดีฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรอ่ะ
สาวประเภทสองนั่งอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
อย่าทำให้เขาตกใจดิครับ
ครับ
อืมผวาง่ายด้วย
สวัสดีครับ
ครับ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 
ท่านผู้มีเกียรติ
เกียรติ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 
ที่มาในงานวันนี้
นี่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 
สวัสดีครับคุณพ่อ
พ่อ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 
สวัสดีครับคุณแม่
แม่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 
แม่ดิ
โอ้ย เอ็กโค
เราทะเลาะอะไรกัน
เขาด่าแม่ผมอะ
เขาทำเอ็กโค
อย่า
เอ็กโคไง
ไม่ใช่เหรอ
อ้าวแอคโคนักร้องจะทะเลาะกันแล้ว
อ๋อเหรอ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ
เกียรติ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 
ที่มาในงานวันนี้
นี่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 
วันนี้
นี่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 
รู้สึกดีใจมาก
มาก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 
ที่คุณหลานหลวง
หลวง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 
เจ้าภาพวันนี้
นี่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 
ได้จัดทีมงาน
งาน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 
สียิ้มคอมโบ
คอมโบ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 
ไม่มันมันมีมีมีสองสาม
ไอโคสะท้อนเขาครับ
ไอโคสะท้อนเขา
ร้านนี้อยู่ในเขาเหรอ
มันกล้องมันกล้อง
กล้องมันกล้องครับ
คุณหลานหลวง
หลวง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 
เป็นคนใจดี
ดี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 
เมียน้อยไม่มี
มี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 
มีก็ไม่มาก
มาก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 
มากก็ไม่เลี้ยง
เลี้ยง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 
เมียเขาก็ไม่รู้
รู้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 
ส่วนคุณแม้นสี
สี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 
ชู้ไม่มี
มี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 
มีก็ไม่เยอะ
เยอะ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 
เยอะผมก็ไม่ว่า
ว่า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 
ผมอยากจะบอกว่า
ว่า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 
สองคนผัวเมียนี้
นี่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 
เป็นคนดีหรือไม่
ไม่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 
คนดี
ดีหรือไม่ดี
ดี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 
โอเคงั้นก็บอกเขาไปว่าดีหรือไม่
ไม่ไม่ไม่
ถ้าเกิดใครเดือดร้อน
ร้อนร้อนร้อน
มาหาคุณหลานหลวงและแม้นสี
สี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 
เขาจะต้อนรับอย่างดี
ดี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 
ท่านผู้มีเกียรติครับ
ครับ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 
ต่อจากนี้ไป
ไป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 
เราจะพบกับนักร้อง
ร้อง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 
พอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
ไม่ต้องพูดตาม
ตามตาม
ไม่ต้องตาม บ้าเปล่า
เปล่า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 
บ้าเปล่า
เปล่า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 
มันก็บอกเขาไปว่าไม่บ้า
บ้าบ้าบ้า
นี่บ้าหรือไม่
ไม่ไม่ไม่
บ้าหรือไม่
ไม่ไม่ไม่
บอกเขาไปว่าไม่บ้า
บ้าบ้า
เจ้าเหรอ
ล่าล่าล่า
เจ้าเหรอ
ล่าล่าล่า
เอาหรือไม่เอา
เอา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 
เอาหรือไม่
ไม่
ไม่ไม่คำเดียว
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อ่าอยู่นี่เอง
พี่คิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิทราบว่าวันนี้เนี่ยจะไลฟ์สดเตาถ่านสถานทุ่งเมนูอะไรเหรอคะ
วันนี้พี่จะทำเมนูผัดชาปลาวิทว้ายตกใจอะไร ปลาที่พี่วิทขึ้นมาจากบ่ออะ
อ๋อ ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยอย่าไปขยี้สิ
ว่าแต่สูตรของพี่เนี่ยต้องใส่อะไรบ้างคะ
แน่นอนอยู่แล้วสูตรของพี่นะจะต้องใส่น้ำปลาแท้ตาปลาหมึก
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะเพราะว่าน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกของเรานะฮะผ่านกระบวนการหมักแบบธรรมชาติค่ะถูกสุขอนามัยปลอดภัยแน่นอนนะคะเพราะว่าไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารเร่งไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่วัตถุกันเสียไงคะและที่สำคัญมั่นใจได้เลยค่ะคุณภาพมาตรฐานส่งออกเลยนะคะและตอนนี้นะคะน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกของเรามีสองสูตรด้วยกันค่ะ
มีสองสูตรอะไรบ้างอ่ะ
นี่เลยค่ะน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเขียวค่ะจัดจ้านถึงใจนะคะเป็นสูตร original ค่ะเหมาะสำหรับปรุงอาหารนะคะบอกเลยว่าทำให้อาหารเนี่ยหอมอร่อยเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นต้มยำตำแกงอร่อยเลิศทุกเมนูเลยค่ะ
เออและอีกสูตรหนึ่งอ่ะ
นี่คือน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเหลืองค่ะนัวได้ใจค่ะเป็นสูตรแบบกลมกล่อมนะคะเหมาะสำหรับเหยาะจิ้มค่ะเพิ่มรสชาติอาหารให้ หอมอร่อยกลมกล่อมค่ะ
โอ้โหอย่างเงี้ยเมียพี่ต้องชอบแน่เลย
แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกของเรานะคะทุกขวดทุกฉลากนะคะได้มาตรฐานส่งออกค่ะแล้วก็ผลิตจากปลากระตักสดๆเนื้อแน่นๆค่ะ ไม่ทราบว่าจะรับกี่ขวดดีคะ
ถ้าอย่างนั้นจัดมาเลยอย่างละโหล
จัดไปเลยค่ะ
เสียบเสียบเสียบเด้อนังเด้อเด้อนังเด้อเด้อนังเด้ออุ้ยสองเฮ้ยเป็นไงมาไงไปอยู่ที่ไหนมาไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยเฮ้ยแล้วเป็นไงงานดนตรีตอนนี้ยังทำอยู่ไหมบ้านอยุธยายังกลับอยู่ไหมแล้วเด็กก็ยังพามานอนคอนโดอยู่ไหม
โอ้ย ผมจะตอบคำถามไหนก่อนเนี่ยพี่โอ้โหมาเป็นปืนกลเลยเนี่ย
สะดวกตอบคำถามไหนก็ตอบคำถามนั้นก่อนเถอะวะ
ไม่ก็พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยผมกำลังไปเข้าคอร์สเรียนทำกาแฟพี่กะว่าจะเปิดร้านกาแฟ
เจ๋งดีด้วยว่ะ
ก็พอดีอ่ะผมได้ทุนมาจากพ่อได้มาหกแสนไปเปิดร้านกาแฟพอทำให้พ่อชิมเท่านั้นแหละ พ่อให้มาอีกล้านสอง
เฮ้ยแสดงว่าฝีมือแกดีมากพ่อแกติดใจเลยให้มาล้านสองเพื่อไปเปิดสาขาสอง
เปล่าเขาบอกว่าไปเรียนใหม่มาอีกรอบนึง
แล้วตอนนี้ร้านเป็นไงบ้าง
ก็เออปิดปรับปรุงครับพี่
นานไหม
ตลอดชีพ
โอ้โหอยากขายดีนี่ท้าวเวสเยลโล่พรเข้าไปในเพจเลยนะกดไลค์กดแชร์เยลโล่พรด้วย
ท่านผู้มีเกียรติครับ นับต่อจากนี้ไปสี่แสนชั่วโมง
โอ้ย เล่นอะไรเยอะแยะไม่มีเวลามานั่งดูคุณหรอก
ถ้าอย่างนั้นลดเหลือหกสิบนาทีต่อจากนี้
เออนั่นน่ะหนึ่งชั่วโมงพอ
ขอเชิญทุกท่าน
เออนั่งดูด้วย
สำเริงสำราญสัมผัสกับทีมงาน สียิ้มคอมโบ
เฮ้ยนี่ไงชูสี
สียิ้มคอมโบ
ครับ
โอ้ยสีนี่ไง
ไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานวา
เออเพิ่งเห็นตัวจริงๆเนี่ย
ตามโรงภาพยนตร์
โอ้โหภาพยนตร์ด้วย
สียิ้มคอมโบ ไปรับใช้ทั่วประเทศ ถึงแม้จะไม่บ่อยครั้ง
เลย
แต่ผมสียิ้ม เฮ้ย อะไรกรรมการครับ
ขอโทษครับเออคือเวลานักร้องเขาจะพูดเนี่ยเขาก็อยากจะว่าพูดด้วยความรู้สึกที่ดีๆให้แฟนเพลงที่มานั่งชมอยู่เนี่ยรักใคร่คุณอย่าไปทำลายสมาธิเขานะครับ
เราต้องทำยังไงคะ
คือคนมันปลาบปลื้มเนี่ยปรบมือให้ไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะว่านักร้องก็ต้องใช้สมาธิพอปรบมือปั๊บปั๊บปั๊บ
มันกบเสียง
กบเสียงเขาแล้วก็หูเขาก็จะทำลายประสาทเขา
ก็ชอบอ่ะ
เนี่ยผมว่าน้ำน้ำนิ่งหูแล้ว
น้ำน้ำน้ำนิ่งหูเลย
ครับ
มันยังไงน้ำนิ่งหู
ที่ไม่ได้ยินอ่ะ
น้ำหนักหู
หูดับแล้วหูดับไปแล้ว
หูดับตาย
เอางี้เอางี้เวลาเขาพูดคุณมองเขาเฉยๆดูเขาเฉย
หรือไม่ก็ยกไม้ยกมือก็พอแล้ว
ๆทักทายไม่ต้องปรบมือ
ได้ได้ได้
นะพอเราก็พูดอะไรคุณก็ยกมือทักทาย
โอเคได้
อย่ามีเสียงนะ
ได้ครับผม
อ๋อให้โบกมืออย่างเดียว
ไม่ต้อง
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เหรอ
งานวัดงานวิก สียิ้มคอมโบ
เฮ้ย
ได้มีโอกาส จุกรู มารับใช้พี่น้องแฟนเพลง หลายๆท่านด้วยกัน ส่งผัวขึ้นรถไฟ มันอะไรนักหนามันเด็ก น่ะ
ใจเย็นครับเดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะคุณสียิ้ม
อะไรเนี่ย
เออผู้จัดการ
เออขอโทษครับไม่ต้องปรบมือ ไม่ต้องโบกไม้โบกมือ
อ้าวแล้วทำไง
เวลาเขาพูด ดูเขาเฉย
ดูเขาอย่างเดียวมอง
ดูอย่างเดียวดูอย่างเดียวพอ
ๆดูอย่างเดียวไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปปรบมือไม่ต้องไป
โอเค
เออ
ไม่
อะไรทั้งสิ้น
ได้ครับ
ต้องยกไม้ยกมือแล้ว
แฟนเพลงกำลังคลั่งไคล้ในวจีของผม
เออ
ใช่ดู
เอ้ยชอบค่ะ
ดูเฉย
การมาแต่ละครั้งของสียิ้มคอมโบ ได้มีโอกาสมารับใช้มิตรรักแฟนเพลงณที่แห่งนี้ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ สียิ้มคอมโบโดนบีบสิวแล้วเอออะไรเนี่ยพี่อะไรของพี่เนี่ย
เฮ้ยยังไงเคลียร์ดิ
ก็ให้ผมเบื่อจังเลยอ่ะ
ก็บอกให้ดูดูไม่ได้งานเนี้ย
เอางี้คือว่านักร้องของผมเนี่ย
เอาผมมาฆ่าเหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่ใจเย็นเดี๋ยวผมเคลียร์ให้นักร้องของผมต้องใช้สมาธิ
แต่ละพุธแต่ละพุธผมไม่ได้มาทุกพุธนะ
เข้าใจ
พุธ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 แล้วก็พุธแล้วก็ได้มา
อันนี้ อันนี้มีตัดเพาะ
เอางี้
ให้ผมทำไงฮะ
คุณไปนั่งตามที่ของคุณ
เออ
โอเคโอเคโอเค
เออ
และเดี๋ยวผมจะให้สียิ้มคอมโบเนี่ยได้ทำการแสดงสักสามผลงานเพลงรวดแบบไหนเพลงแบบไหนนะ
อืม
ผมจะร้องแบบเม็ดแลบครับ
เอาวันนี้มา เมดเล่
เม็ดเล่ร้องทีเดียวสี่สิบผลงานเพลง
อุ้ย
ให้แดนเซอร์ของเราออกมาเต้นแบบไฟแลบกันเลยทีเดียว
เอออันนี้ดีมากสี่สิบเพลงเลยเหรอ
ครับผม
ดีมากเลย
ก่อนฟังเพลงแรก
ครับ
ฟังเพลงสุดท้ายเลยครับท่าน
อ่าแล้วเพลงแรกไปไหนชูศรี
จำเนื้อไม่ค่อยได้ครับพี่
อ้าวแล้วจะร้องเพลงไหนอะ
ค่อยๆไล่จากท้ายไปหาหัวครับ
คนบ้าอะไรไล่จากเพลงสุดท้ายไปหาเพลงแรก
เพราะว่าเพลงสุดท้ายผมจำเนื้อได้
อ๋อ
ครับผม
โอเคโอเคจะจะร้องเพลงของใครอ่ะ
ของชายเมืองสิงห์ครับ
ชายเมืองสิงห์
ครับ
ดีมากเลยชื่อเพลง
นั่นอะไร
ไหนอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรพี่ผมจะร้องเพลงแล้ว
อย่าให้มีเรื่องมีราวอย่าให้มีเรื่องมีราวเพราะว่างานระดับ
ครับพี่ครับพี่จะ
วี ไอ พี อย่างเงี้ยไม่มีตีกันแน่
โอ้ยไม่มีแล้วครับยิ่งหน้าร้านไวๆด้วย
ใช่ จะร้องเพลงของใคร
ชายเมืองสิงห์
ชื่อเพลง
นั่นอะไร
ไหน
เออไหน
ลงลงลงดูดีๆนะ
ไหนอะ
ไม่
เออเห็นเห็น
ต้องเคลียร์
ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปดูไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไหมเสียไม่เห็นครับ
ไม่มีอะไรนะ
ครับผมจะร้องเพลงครับ
จะร้องเพลงของใคร
ชายเมืองสิงห์
ชื่อเพลง
นั่นอะไร
ไหนอะ
ไหนล่ะพี่มันไม่มีอะไรผมบอก
แล้วจะถามทำไมอะ
ผมไม่ได้ถามจะร้องเพลง
ร้องเพลงของใคร
ชายเมืองสิงห์
ชื่อเพลง
นั่นอะไร
อ้าว
อ๋อนี่เหรอ ไม่
ครับ
นี่ไม่
ครับผม
โอเคไม่ต้องถามแล้วนะ
ไม่ถามแล้วครับ
จะร้องเพลงของใคร
ชายเมืองสิงห์
ชื่อเพลง
นั่นอะไร
เฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมเนี่ยไม่เนี่ย
เห็นครับ
ไม่ต้องถามแล้ว
ไม่ถามแล้ว ผมจะร้องเพลง
ร้องก็ร้องเลยไม่ต้องถาม
ครับพี่ไม่ถามเลย
ร้องเพลงใคร
ชายเมืองสิงห์
ชื่อเพลง
นั่นอะไรโอ้โห
ก็บอกว่าไม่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 
ครับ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 
ไม่ไม่พูดดิ
ไม่ ไม่ไม่
นี่ไม่
นี่ไม่ครับผม
ไม่ต้องถาม
ไม่ถามแล้วพี่
จะร้องเพลงใคร
ชายเมืองสิงห์
ชื่อเพลง
นี่นี่แหละไม่
ดนตรีมา
ครับ
คุณแดนเซอร์คุณเต้นข้างๆประกอบ
ไม่ต้องเต้นตรงนี้เลยเดี๋ยวผมไปเต้นใกล้ๆพี่ตัวปูดีกว่า ผมจะเกิดอ่ะ
ตัวปูบ้านเจ้าของร้าน
ของร้านอ๋อเจ้าของร้าน
เอาไปอีกเอาอีกเอาอีก เฮ้ย
เอล เอล เอล
คุณหลานหลวงคุณไปตีนักร้องผมทำไมอะไรคุณหลานหลวงเอาอะไรคุณไปตีนักร้องผมทำไมโดเรมีเรมีเรมี ซอนลา
เสียงสูงซะด้วย